สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ จะมาแนะนำสูตรอาหาร นะครับ แกงเนี่ยก็
ใบเผือก
แกงใบเผือกนะครับ นี่นะครับ ลักษณะคล้ายๆบอน ที่เป็นเผือก นะครับ ใบเผือก
เออก็ได้กินหัวมันลูก
หัวมันก็กินไปเนาะ นี่นะครับ ปลูกไว้จากอย่างนี้นะครับ ต้นเผือกเอาหัวมันไป ต้มไปนึ่งเนาะ ทำขนมก็ได้นะครับ อันนี้จะไปแกงใส่ อย่างก็ตีนหมูเนาะ
กิน
มันใจใบอย่างเดียวก็ก้านมันใจเนาะ
ตึงก้านตึงใบมัน
อ๋อตึงก้านตึงใบนะครับ นี่จะทำ นะครับ อันนี้ตูนก็แต่
น่าตูน
ใบเผือกมันจะออกยาวๆเนาะ
ใบเผือกเนี่ยใบมนนี่กะ
เรียวๆเนาะ อ๋อเป็นนี่แหละ
ตั้งแต่มันต้องมีเราใบเผือกอะ
อ๋อแถวภาคกลางก็มีนะครับ ใบเผือก เกี่ยวทำขนมนั่นแหละครับ วันนี้เขาจะมาแกงใส่ตีนหมูนะครับ ครับวิธีทำนะครับ เอามาล้างก่อนนะครับ ไม่ต้องเลือก อันหลอกใยมันออกก่อน
นี่เราเห็นสักอย่าง
ก้านมัน ใช่ อ๋อ นะครับแกงเผือกใส่ตีนหมูนะครับวันนี้นะครับ จะทำ เมนูที่บอกเคยเห็น <laughs> ลองมาทำดูนะครับแกงเผือกแกงภาคกลางก็มีนะครับหมูเผือกก็เอามาทำขนม เป็นนึ่งกับน้ำพริกนึ่งกินเล่นก็ได้นะครับ ครับล้างสะอาดแล้วนะครับ เราจะเอาไปนึ่งนะครับ นึ่งข้างหน้ามันยัดล่ะ ลองไปทำดูนะครับ แกงใบเผือก แกงเผือก ใบเผือกนะครับ ใส่ตีนหมูนะครับ ล้างให้สะอาดนะครับ เราจะไปนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการ แกงแหมกันเนาะครับเนาะนี่เราไปนึ่งก่อนนะครับนึ่งให้น้ำมันยัดเนาะ ครับ
หนึ่งมันเปื่อย
นึ่งให้มันเปื่อยหน่อยเนาะ ครับ ครับตัวนี้ใบเผือกนะครับ กับก้านเผือกกันนึ่งแล้วนะครับ แห้งลักษณะนี้นะครับ นึ่งให้แห้งนะครับ
ใบมะกรูดนี้
ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะเอาตีนหมูนะครับ มาต้มนะครับ นี่นะครับตีนหมู ซอยลักษณะนี้นะครับเรามาต้มนะครับผม ครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เอาตีนหมูลงไปต้มนะครับ นี่นะครับ ต้อง เฉือนๆเอาแต่เนื้อกับหนังมันนะครับ เป็นเอ็นนะครับ นะครับ ลักษณะนี้นะครับ ต้มให้เปื่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะดูว่าน้ำพริกมีอะไรบ้างนะครับ แกงใบ เผือกนะครับ ใบเผือกก้านเผือกเนี่ยนะครับ พริกแกงเผือกนะครับ แกงใบเผือกนะครับ นี่หอมแดงนะครับ กระเทียมกะปิพริกแห้งนะครับผม และส่วนใบมะกรูดตะไคร้ข่านี่ เราจะซอยใส่ที่หลังนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการแกงนะครับเนาะแกงใบเผือก นี่นะครับเราจะโขลกนะครับเพิ่มเกลือเข้าไปนะครับ เครื่อง ครับตัวนี้หมูขาหมูแข้งตีนหมูครับเปื่อยแล้วนะครับพอจะน้ำพริกเนาะ ใส่ลงไปนะครับ หน้าวิธีทำแกง ใบ เผือกนะครับ คนให้ทั่ว รอน้ำเดือดเนาะ รอน้ำเดือดแป๊บนึงนะครับ ครับตัวนี้นะครับเอาใบเผือกที่เขานึ่งไว้นะครับ จะไปใส่ในหม้อเลยนะครับ ครับใส่ลงไปเลยนะครับ แกงเผือกแกงใบเผือกนะครับ
ถ้ามีบอนผาบอนหวานนี่ก็ได้
อ๋อให้เป็นบ้อนผาบ้อนหวานก็ได้เนาะ
แกงอย่างเดียวก็เนี่ย
อ๋อ ครับ
ไม่ใช่ว่า
นี่นะครับเอาต้มไปเรื่อยๆรอจนน้ำแห้งนะครับผม เดี๋ยวใส่น้ำมะขามเปียกเลยนะครับ นี่นะครับเราจะบีบเอาน้ำมันนะครับ เอามาใส่ ต้มให้น้ำแห้งเลยนะครับวิธีแกงนะครับ ครับน้ำมะขามเปียกใส่ลงไป ให้รอให้น้ำแห้งหน่อยเนาะ รอมันน้ำแห้งนะครับ
ให้มันขูด
ครับนี่นะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดซอยนะครับ เอาอย่างนั้น
มะขาม
ครับ เดี๋ยวมาเจียวน้ำมันกันกะอ๋อนะครับนี่ก็เซตพิธีแล้วเดี๋ยวมาเจียวน้ำมันอีกทีนะครับ
เขีย
ครับตัวเครื่องปรุงครับรสดี นี่นะครับ แกงใบเผือก ผงชูรส ครับผม ครับตอนนี้เราจะเอา แกงเผือกนะครับ แกงใบเผือกมาเจียวน้ำมันกันนะครับ วิธีขั้นตอนมันเยอะยุ่งยากหน่อย <laughs> แต่รับรองอร่อย บางคนอาจจะไม่เคยกินนะครับบางคนก็เคยกิน มันทำเหมือนนั่นก็แกงก็แกงบอลนั่นก็บอลใส่หนัง
อะไรจ้ะ
เหมือนกันแหละ
เหมือนเดียวกันเลยจ้ะ
อ๋อ ทำสูตรเดียวกับแกงบอลใส่หนังนั่นนะครับใส่
อย่างกับ คนตั้งใจคนเยอะจำคนอันนี้นะคนลืมบ่นะ
ลืบอยู่เลย
ลืมไปเลยเหมือนโค้งเราเนี่ย
อ๋อ ทีนี้เขามาลืบเนาะมาลืบก้านเนาะ นี่นะครับคั่ว ครับเดี๋ยวจะไปชิมดูนะครับเป็นไส้ยังเห็นก็
เนี่ยค่ะ
เมื่อยังก็
ใส่
นี่นะครับ
เดี๋ยวแม่จะเจียวไปนะ
แกง ตูนแกงยังเหรอ
ใบเผือก
เผือกใบเผือกนะครับ เราไปชิมดูนะครับ นี่นะครับแกงใบเผือก ฮ่ารสชาติจะเป็นจะได้นอ ครับนี่นะครับแกงเผือกแกงใบเผือกใส่ ตีนหมูนะครับ ดูแล้วก็ทำยุ่งยากหน่อยแต่ก็คงจะอร่อยนะครับเดี๋ยวจะชิมดูนะครับ ครับชิมดูนะครับ ข้าวเหนียวเนาะ ห่อหน่อยนะครับ ออกมันๆนะครับ มันเปรี้ยวๆเปรี้ยวน้ำมะขามเปียกนะครับ อร่อยนะครับลองไปทำดูครับ
ไหนนะ
ดูกำนะครับ มีตำบ้านนะครับใบเผือกเขาปลูกไว้เนาะ อร่อยครับ หัวก็เอาไปทำขนม หรือไปทำอย่างอื่นได้นะครับ กินได้ทั้งนั้นนะครับ ใบกับก้านก็มาทำแกงนะครับอร่อยครับ ครับนี่ชีวิตคนบ้านนอก เอาสูตรแบบ แกงบอลนะครับแกงเผือกนะครับห้องได้กับพิษสลวด <laughs> แกงใบเผือกนะครับใส่ตีนหมูนะครับใส่ตีนหมูไม่ขายตามห้องตลาด ก็อร่อยนะครับลองไปทำดู กินกับข้าวเหนียว ข้าวเจ้าข้าวสวยนะครับ ก็อร่อยครับ ถ้าผมชอบก็ครับ ชอบผมกดไลค์นะครับ ใช่คือกดแชร์นะครับแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็ติดตามผมกับชีวิตคนบ้านนอกกันนะครับขอบคุณครับ